นี่คือ1 นาทีได้เรื่อง เพราะทุกเรื่องอาจมีค่า เพียงแต่คุณไม่เคยรู้
เมื่อปี 1803 ชาวประมงญี่ปุ่นพบเรือกลมลึกลับลอยเข้าฝั่ง ไม่มีใครรู้มันมาจากไหนและใครอยู่ข้างใน
เรือเรียกว่า UtsuroBune ขนาดประมาณ 5.4 เมตร ด้านในมีหญิงสาวนั่งอยู่ พูดไม่เป็นภาษาญี่ปุ่น และมีสัญลักษณ์ลึกลับที่ไม่มีใครอ่านได้
ร่องรอยของเธอถูกบันทึกไว้ในบัญชีโทเอ็นโชเซฟสุ และเฮียวริวคิชู บอกว่าเรือลำนี้อาจไม่ใช่จากโลกนี้
นัก UFOlogy ชี้ว่า รูปทรงเรือคล้ายจานบิน สัญลักษณ์บนเรือมีความคล้ายคลึงกับธงเกาหลี และเงื่อนไขต่างดาว แม้หลักฐานจะไม่เด็ดขาด แต่ความจริงว่าเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19
ถ้าเธอมา แล้วไป แล้วอะไรคือคำถามที่ทุกคนสงสัย เราคือคนเดียวหรือ โลกนี้มีชีวิตอื่นจริงไหม ความเชื่อหรือบทเรียน เหตุการณ์นี้เตือนว่า เราอาจไม่ได้อยู่คนเดียว และบางทีประวัติศาสตร์ของเราไม่ได้ถูกเขียนโดยมนุษย์แค่คนเดียว เราอาจไม่มีคำตอบ แต่เรื่องราวนี้ยังคงรอให้เราเรียนรู้ และตั้งคำถามต่อไป
กดติดตามไว้สิ เพราะเรื่องหน้าอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณ